นี่มีคนดังมาด้วยคนหนึ่งนะครับ เป็นเสียโบนะฮะเสียโบเสียโบ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม
อย่าชอบคนที่หน้าตาดีนะครับ เพราะคนหน้าตาแบบนี้ก็มีหัวใจครับ
แล้วก็ กำลังจะออกกันไปนะครับ เราจะไปที่หินช้างสี่กันนะครับผม ครับออกไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันทริปเดียวกันกับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม มีแต่คันแรงๆโคตรนะครับ นู่นครับบรรยากาศนะฮะ โคตรเยอะครับทุกคน มาดูเอาเองนะ กำลังมาอีกก็เยอะเหมือนกันนะครับ มีแต่สุดๆนะมีแต่วัยรุ่นทรงเซนะฮะ รถทรงเซเยอะมากครับวันนี้125อย่างสุดครับ เสียโบนะครับวันนี้เสียโบ โซนิกเสียโบนะครับวันนี้เสียโบโซนิกมา ว่ามีแต่วัยรุ่นทรงเซนะครับผม ทริปที่ขอนแก่นนะครับ ที่ ทริปหินช้างสีนะครับวันนี้ ก็เยอะๆหน่อยนะครับวันนี้ นัดกันไว้ตั้งหลายวันนะฮะก็จะเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ คนที่ไม่ได้มาก็เยอะนะครับเห็นในเฟซ ดูครับนึกว่า X Max อะครับคันนี้ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายข้างบนให้ดูอีกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางขึ้นหินช้างสีนะครับ ก็กำลังมาอีกเยอะนะครับ อยู่ท้ายๆนี่ครับทางขึ้นหินช้างสี ก็จะประมาณนี้ครับ เยอะนะครับสาวๆวันนี้ แต่ว่าผมหลงกับเสียโบอีกแล้ว ไม่เจออีกแล้วนะครับผม คนคือมันคนเยอะอะ รถก็แบบโอ้โหรุ่นเดียวกันนี่เยอะมาก วันนี้ผมมาคันเดียวนะรุ่นนี้ คันเดียวที่มาเลย นี่ครับมาอีกแล้วครับมาแล้วนู่นนู่น โคตรเยอะบอกตรง ผมรักนะครับกำลังจะจอดถ่ายรูปกัน ก่อนสักครู่นะครับแล้วก็จะค่อยขึ้นไปต่อนะครับผม อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางนู้นนะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามแต่ว่ากลุ่มเราเยอะกว่านะครับผม นี่ครับตากล้องกำลังจัด ระเบียบรถนะครับ ตากล้องประจำกลุ่มนะครับผมประจำทีมเลย นะครับบังเดือดครับบังเดือด บรรยากาศตอนนี้ครับก็ขึ้นมาบนหินช้างสีแล้วนะครับผม นี่คือกลุ่มที่มานะครับ
คงทนไม่ไหวถ้าใครได้เธอ น่ารักของเธอมันทำใจละลาย อีกหน่อยมันคงต้อง ต้องโทษเธอทำไมนะถึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสน
ก็ได้ขึ้นไปเที่ยวบนช้างสีแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมชมนะแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปสำรวจกันนะครับ โอ้ดูแต่ละคันดูแต่ละคันโอ้ มีแต่เส้นเสี้ยนนะ มีแต่เส้นเสี้ยนเด้อ เอาละเอาวัยรุ่นทรงเซ่กับศิลาจังหน่อยเนาะ อาเจียโบว่าเขาได้ลงมาเนาะพี่น้อง ครับ มีเยอะนะครับมีเยอะ
มาทำให้ใจของผมละลายชดใช้ด้วยการเป็นแฟนไม่งั้นจะค้านไปจนตายเปิดใจกันสักนิดอยากได้มาชิดมาข้างกายจะทุ่มผิดเธอเบาๆพร้อมกับกระซิบว่ารักเธอมากมายแต่เดี๋ยวก่อนบอกผมก่อนว่าคุณยังไม่มีใครถ้ามีเจ้าเข้าเจ้าของและผมจะได้ทำใจหลอกกันเพราะผมไม่ได้หลอกฝันต้องการแค่เพียงหัวใจส่วนเธอนั้นคิดยังไงก็บอกกัน
กลัวใครต่อใครจะมาพลาไป ทำไมได้เธอเป็นแฟนมันคงจะพลาดไป คงทนไม่ไหวถ้าใครได้เธอความน่ รักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวาย